สำบายดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม พบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผม มาแล้วครับพี่น้องครับผม มาพี่น้อง นี่อาหารบ้านๆ พี่น้องครับผม แจ่วพี่น้องครับผม แจ่วปลาร้าสับพี่น้องครับผม แล้วก็ไข่เจียวชะอมพี่น้อง บ่าวยะทอดเองนะครับผม แล้วก็นี่พี่น้อง หมู ผักกาดผักแกมพี่น้องครับผม มีบักเขือ บักแตงพี่น้อง บักถั่วพี่น้องครับผม เขือม่วง โอ้โห ผักหอมพี่น้อง ผักหอม ผักหอมนะครับ แซ่บๆ มื้อนี้ข้าวเป็นถาดเลยพี่น้อง โอ้โห หวานกินข้าวอยู่วัด อ่ะ บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องครับผม พาพี่พาน้องลงมือครับผม ไปครับผม กินข้าวพี่น้อง กินแต่เช้าของข้าวบ่ไฟ เนาะ โอ้ย แจ่วปลาแดก แซ่บ หมู กินข้าวกับแจ่วพี่น้อง ของชอบ ของชอบบ่าวยะพี่น้อง เอาพิซซ่ามาแลกบ่เอาเลยพี่น้อง โอ้ ไข่เจียวชะอมพี่น้อง แจ่วแซ่บๆ หมูเนาะ ลืมพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลาย ลืมเอิ้นพี่เอิ้นน้อง เบิ่งถาดข้าวกันพี่น้อง โอ้โห ถาดข้าววัดแล้วพี่น้อง อ่ะ มาครับ มาครับ พี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนครับผม โลกโซเชียล โลกออนไลน์ เอิ้นพี่เอิ้นน้องต่างจังหวัด ต่างจังหวัดกินข้าวนำกันครับผม ผักหอมพี่น้อง โอ้โห ครับผม โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้พี่น้อง บ่าวยะออนทัวร์พี่น้อง พาพี่พาน้องครับ กินข้าวกับแจ่วปลาแดกพี่น้องครับผม แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ผักกับผักแกล้มหลายๆ นี่พี่น้องครับผม บ่ต้องมีหยังมากมายพี่น้องครับผม ถ้าเกิดบ่าวยะพี่น้องกินไม่ดีกินไม่สุภาพ กินมูมามหรือมีวาจาที่ไม่เหมาะสมพี่น้องครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผมเด้อ ขอบคุณที่เป็นเกียรติในการรับชมคลิปของบ่าวยะพี่น้องครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวยะพี่น้องครับผม วันนี้บ่าวยะออนทัวร์สำบายดี สวัสดีครับผม ไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม